ความเงียบเข้าครอบงำสนามรัฐบาล แต่เป็นความเงียบก่อนพายุจะถาโถม ปี สองพันยี่สิบห้า จุดเปลี่ยนของแผนที่ทางการทหารของโลกได้มาถึงแล้ว และนี่คือการปรากฏตัวของพลังใหม่ อุดมการณ์ใหม่ และความกล้าหาญบทใหม่ของประเทศ ขอแนะนำ สองพันยี่สิบห้า Constitution Blade Tank ไม่ใช่แค่รถถัง แต่นี่คือสัญลักษณ์ของอนาคต ประเทศไทย ดินแดนแห่งสันติภาพอธิปไตยและเทคโนโลยีล้ำสมัยกำลังก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ด้วยพลังใหม่ที่ออกแบบมาเพื่ออนาคต รถถังคันนี้คือผลลัพธ์ของปัญญาวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของชาติไทย Constitution Blade Tank การออกแบบที่ก้าวล้ำเพื่อรับมือกับทุกยุทธวิธีของศัตรู มาพร้อมเทคโนโลยีระดับสูงเช่น Adaptive Armor รุ่นใหม่ ปรับตัวตามการโจมตีแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุม เอ ไอ อัจฉริยะ ล็อกเป้าหมายอัตโนมัติพร้อมมุมมองภาพความร้อน สามร้อยหกสิบ องศา Hybrid Steel Engine เสียงเงียบตรวจจับไม่ได้เรดาร์เป็นศูนย์ Smart Communication System สื่อสารผ่านดาวเทียมไม่ว่าจะในป่าหรือภูเขา Tsukuyomi Optical Blade Cannon อาวุธแสงความเร็วสูงตัดศัตรูด้วยพลังแห่งสายฟ้า ขีดขีดขีด นี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่นี่คือ อุดมการณ์ ชื่อ Constitution Blade เปรียบเสมือนคำประกาศว่าทุกชาติมีสิทธิ์ในการปกป้องรัฐธรรมนูญของตน นี่คือจิตวิญญาณของราชอาณาจักรไทย ที่หลอมรวมสถาบันชาติและประชาชนเป็นหนึ่งเดียว ขีดขีดขีด จากทีมวิศวกรนักออกแบบและทหารไทยทุกคนอ ทุกน็อตทุกสายไฟทุกแผ่นเกราะล้วนเต็มไปด้วยหัวใจแห่งชาติ จากห้องแลบในกรุงเทพมหานครสู่สนามฝึกในเชียงใหม่ ทุกที่เต็มไปด้วยความฝันที่กลายเป็นจริง ขีดขีดขีด เมื่อศัตรูใช้โดรนโจมตี เมื่อพวกเขาแอบแฝงในเงามืด Constitution Blade จะโผล่ออกมา แสงสะท้อนจากโลหะดังกึกก้องไปทั่ว นี่ไม่ใช่แค่การป้องกัน แต่นี่คือ การตัดสินใจของชาติ ขีดขีดขีด Optical Blade Cannon ของมันตัดแนวป้องกันของศัตรูราวกับดาบฟาดกลางอากาศ พลาสมาแรงสูงพร้อมระบบควบคุมการตัดแบบลำแสง ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้ ขีดขีดขีด Constitution Blade ไม่ได้เป็นของไทยเท่านั้น แต่นี่คือสัญลักษณ์แห่งความหวังสำหรับทุกชาติที่ต้องการสันติภาพบนรากฐานของพลัง นี่คือทูตของประเทศไทย ประกาศให้โลกรู้ว่า พลัง และ สันติภาพ สามารถเดินไปด้วยกันได้หากเจตจำนงมั่นคง ขีดขีดขีด วันหนึ่งเมื่อรุ่นลูกรุ่นหลานมองย้อนกลับไป พวกเขาจะไม่เพียงเห็นรถถัง แต่จะเห็นคำสัตย์ปฏิญาณ และวิสัยทัศน์แห่งชาติไทย ขีดขีดขีด Constitution Blade Tank ที่ซึ่งเหล็กปัญญาและความภาคภูมิใจรวมเป็นหนึ่ง นี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่นี่คือคำสัญญาจากประเทศไทย สัญญาแห่งการปกป้องรัฐธรรมนูญ สัญญาแห่งอิสรภาพ ขีดขีดขีด สองพันยี่สิบห้า Constitution Blade อนาคตกำลังเคลื่อนตัวบนล้อเกราะอุดมการณ์ นำเสนอโดยช่อง YouTube Bike Power